สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ชายเล่นรถนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีงานสายรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตู้ทึบ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถอื่นๆนะครับ ที่น่าสนใจมาฝากกันหลายงานเลยนะครับ อาทิเช่น Makro นะครับ Ninjavan Lazada Lotus เป็นต้นนะครับ มีหลายงานที่น่าสนใจ มีหลายงานที่ผมดูแล้วโอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีรถนะครับ อยากจะหางานวิ่งให้กับรถนะครับ ก็ลองมาดูงานในสัปดาห์นี้กันนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เอ่อ งานแรกนะครับ เป็นงาน Lotus บางบัวทองนะครับ งานนี้นะครับเขาบอกว่า เอ่อ รับ ยี่สิบ อัตรา ขึ้นงานที่นะครับคลัง Lotus บางบัวทองนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งนนทบุรีจะดีมากนะครับ หมายถึงว่าที่อยู่นะ ส่งที่กรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะครับ ประเภทรถนะครับ ก็จะรับเป็นรถสี่ล้อนะครับ ที่สามารถแบกน้ำหนักได้นะครับ หรือก็คือเป็นรถกระบะตู้ทึบที่มีการเสริมแหนบนั่นเองนะครับ อัตราจ้างนะครับ จ่ายเรทเป็นกิโลเมตรนะครับ มีค่ารอสินค้าให้ด้วยนะครับ เรทหกชั่วโมง เรทสิบสองชั่วโมงนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดมีการไปรอขึ้นสินค้าลงสินค้านะครับ เขาก็จะมีการจ่ายค่ารอให้กับเราด้วยนะครับ แต่งานนี้นะครับ ก็เครดิตค่อนข้างนานครับ เครดิต สามสิบ วันนะ ใครที่ เอ่อ พอมีเงินทุนสำรองนะครับ และอยากจะลองวิ่งงานของ Lotus นะครับ ลองติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างเลยนะครับผม ต่อไปงานที่สองนะครับ อันนี้เป็นงานที่เขาบอกว่าเป็นงานเครื่องดื่มนะครับ กระจายตามบ้านนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นของบริษัทอะไรนะครับ เอ่อ วิ่งวันละ สิบห้า จุดนะครับ บวกลบนิดหน่อย ค่าเที่ยว หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นงานเงินสดด้วยนะครับ งานนี้ก็ลองติดต่อเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายครับ ก็เหมือนมีคนมาโพสต์นะครับ ใน Facebook ในกลุ่มงาน ลองเข้าไปคุยดูนะครับ งานที่สามนะครับ อันนี้เป็นของ อ่า ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็ม เอ็ม New Transport นะครับ อ่า อันนี้เขาบอกว่ารับรถร่วมจำนวนมากทั้งมอเตอร์ไซค์ รถกระบะตู้ทึบในกทมและปริมณฑลนะครับ ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ จากที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นงานส่งพัสดุตามบ้านนะครับ บริษัทเนี้ยนะครับอ่าเป็นบริษัทที่ผมวิ่งงานเคอรี่อยู่ในงานคลังชนคลังนะครับ บริษัทนี้โอเคนะครับอ่าหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าเราวิ่งเที่ยวหนึ่ง หนึ่งพัน บาท เราก็โดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็โดนหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้นะครับ อ่าติดต่อไปที่คุณไดน่าก็ได้นะครับ คุณไดน่าก็เป็นคนดูแลรถโดยตรงนะครับ โอเค ต่อไปเป็นงานที่สี่นะครับ งานที่สี่อันนี้เป็นอ่าเขาบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเป๊ปซี่นะครับ รับสมัครรถร่วมขนส่งนะครับ วิ่งงานส่งเอ่อเครื่องดื่มเป๊ปซี่นะครับ รายได้มั่นคงนะครับ เขาบอกว่ามีงานทุกวันเลยนะครับเอ่อขยันมากได้มากนะครับ จ่ายเงินทุก สิบห้า วันเงินออกตรงเป๊ะอ่าเขาโฆษณามาเลยว่าเงินออกตรงเป๊ะนะครับ ลองดูเอ่อการันตีรายได้อยู่ที่ สี่ถึงห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือน ขึ้นอยู่กับความขยันอดทนและรับผิดชอบนะครับ สถานที่ขึ้นสินค้าครับ อันนี้จะอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะ จะอยู่ที่พระพุทธบาทนะครับ ก็คือที่สระบุรีเนาะ แล้วก็วิ่งส่งที่ลพบุรีสิงห์บุรีนะครับ อ่าใครอยู่บริเวณแถวๆพระพุทธบาทจัดไปนะครับ ลักษณะรถเป็นรถกระบะตู้ทึบนะครับเอ่อความสูงตู้ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ติดต่อเข้าไปได้เลย เอ่อ ก็ต้องดูนะครับว่า ต้องเสริมแหนบหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าต้องเสริมแหนบนะ รถเดิมน่าจะเอาไม่อยู่เพราะว่าเครื่องดื่มเป๊ปซี่เนี่ยก็เป็นน้ำดื่มนะครับ เป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมเนี่ยน่าจะบรรทุกเต็มคัน แล้วก็น้ำหนักน่าจะเกินสองตันแน่นอนนะครับ ลองถามดูนะ ต่อไปเป็นงานที่ห้านะครับ งานที่ห้านี้เป็นงานมอเตอร์ไซค์นะครับของ Lazada นะครับ ก็ยังคงเปิดรับสมัครอยู่นะครับเอ่อ Lazada เนี่ยนะครับก็จะรับสมัครเป็น รถจักรยานยนต์ส่งพัสดุนะครับ สนใจก็ inbox เข้าไปได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ add ไปที่หางาน Lazada Logistics นะครับ แชทไปคุยเขาได้เลยนะครับ แล้วก็ แจ้งเข้าไปว่าเราสะดวกวิ่งพื้นที่ไหนนะครับ ตอนนี้พื้นที่ก็เหลืออีกไม่มากนะครับ ก็จะมีแถวๆแหลมฉบังระยองนะครับ อุดรธานีนครราชสีมา อยุธยาสระบุรีตามต่างจังหวัดจะเยอะหน่อยนะครับ ทางทางกรุงเทพปริมณฑลน่าจะไม่มีแล้วนะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองติดต่อเข้าไปดูนะครับ ที่หางาน Lazada Logistics นะครับ ต่อไปเป็นงานที่หกนะครับ อันนี้เป็นของบริษัทสุริยะโลจิสติกนะเขาบอกว่า รับรถกระบะตู้ทึบนะครับ วิ่งงานของ เจ ดี Central นะครับ ส่งพัสดุตามบ้านนะครับ ผมก็ อยู่โซนบางแคนะครับ เป็นงานประจำนะครับ rate ราคาเหมาวันเลยนะครับ วันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทนิดๆนะครับ เหลือแล้วน่าจะเหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆน้ำมันวันหนึ่งวิ่งพัสดุบ้านเนี่ยประมาณ สองร้อย สามร้อย ราวๆนี้นะครับ ก็เราจะเหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เอ่อวันหยุดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ แล้วแต่หัวหน้าจะแจ้งนะครับ วางบิลวันจันทร์ จ่ายเงินวันพฤหัสนะครับ โอ้ ก็ถือว่าได้เงินเร็วนะเนี่ย อ่าลองดูครับ อันนี้เป็นงานของ เจ ดี Central นะครับ รายได้ดูโอเคอยู่เหมือนกัน ต่อไปเป็นงานที่เจ็ดนะครับ งานที่เจ็ด อันนี้เขาบอกว่ารับนะครับ รถกระบะตู้ทึบตอนเดียวความสูงตู้ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ขึ้นงานนะครับ ต้นต้นทางครับกมยี่สิบสองนะครับผม เวลาเข้าขึ้นงาน แปดโมงถึง บ่ายสองนะครับ รับน้ำหนักบรรทุก สองจุดห้า ตันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ สินค้าเป็นเครื่องสำอางต่างๆนะครับ ของใช้ส่วนตัวนะครับ เช่นครีมทาผิวน้ำดื่มและเครื่องแป้งนะครับ ปลายทางส่งที่ห้างสรรพสินค้าโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ อาจจะมีสายต่างจังหวัดบ้างประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะงาน ขนส่งสินค้าขึ้นเองลงเองนะครับ ส่งสินค้าหนึ่งเที่ยวนะครับ โดยจะส่งทั้งหมด หนึ่งถึงสาม จุด ซึ่งจะอยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน ระยะห่างกันต่อจุดไม่เกิน สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ควรจะมีรถเข็นเพื่อสะดวกต่อการขนนะครับ ราคาและเงื่อนไขนะครับ ค่าเที่ยวนะครับ เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทบวกบวกนะครับ ราคารวมส่งสามจุดนะครับ ก็เป็น หนึ่งพัน บาทที่รวมส่งสามจุดว่ากันเถอะนะครับ ราคารวมการ return กล่องเปล่าหรือพาเลทเอกสารหรือพาเลทคืนภายในวันถัดไปนะครับ หมายความว่าเมื่อเราไปส่งของเสร็จเนี่ยจะมีอ่าพาเลทหรือว่ามีกล่องเปล่าต้องกลับมาที่คลังต้นทาง นะครับ ก็เขาเขาจะไม่ได้รวมค่าเที่ยวตรงนี้ไว้ให้ ก็หมายความว่าเราสมมุติเราขึ้นงานเสร็จแล้วเราไปส่งเนี่ยนะครับ ถ้ามีของตีกลับมาเราก็ต้องเอาขึ้นรถมา แล้วก็เอามาจุดคลังต้นทางนะครับ จริงๆงานที่ผมวิ่งก็ต้องบางทีก็ต้องเอาพาเลทเอากล่องมาคืนเหมือนกันนะนะครับ ก็อย่าไปคิดมากครับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ายังไงสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาขึ้นงานอยู่ดีนะครับ ต่อไปเป็นงานที่แปดนะครับ งานนี้เป็น Ninjavan นะครับ ก็เขาบอกว่ารับนะครับ พนักงานส่งพัสดุในเขตภาษีเจริญนะครับ เป็นพนักงานประจำนะครับ มีเงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับ ต้องมีรถส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระบะหรือมอเตอร์ไซค์นะครับ มีความรับผิดชอบในงานนะครับ ซื่อสัตย์สุจริต ถ้าถ้าวิ่งเป็นรายวันไม่ใช่รถประจำนะ รายวันจะได้เป็นชิ้นครับ ชิ้นละ สิบถึงสิบแปด บาทต่อชิ้นนะครับ เงินออกทุกวันพุธและศุกร์สัปดาห์ละสองครั้งนะครับ เอ่องาน Ninjavan เนี่ยผมเคยบอกอยู่หลายครั้งนะว่าเป็นงานที่ระบบดีนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากจะลองวิ่งงานพัสดุลองไปสมัครที่ Ninjavan ดูก่อนก็ได้นะครับ แต่พัสดุอาจจะบางพื้นที่อาจจะไม่เยอะมากนะครับ งานถือว่ามีปัญหาน้อยนะครับ แล้วก็ถือว่าโอเคแหละ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่นับว่าบางช่วงมีงานน้อยนะครับ ผมว่าเป็นเป็นงานที่วิ่งโอเค ส่งสนุกส่งง่ายนะครับ ส่วนใหญ่สินค้าจ่ายเงินแล้วนะครับ สินค้าส่วนมากก็เป็นของ Shopee นะครับ ต่อชิ้นเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะ เมื่อก่อนตอนผมวิ่งอ่ะผมวิ่งที่โซนโซนนนทบุรีนะครับ ก็ ชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้เขาบอกว่าชิ้นละ สิบ บาทถึง สิบแปด บาท ผมเดาว่า สิบ บาทน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ สิบแปด บาทน่าจะเป็นพวกรถกระบะรถใหญ่นะครับอ่ะลองลองไปคุยดูแล้วกันใครอยู่แถวภาษีเจริญนะครับ ต่อไปงานที่เก้านะครับ อันนี้เป็นงานของ Makro นะครับ เป็นพนักงานส่งของของ Makro นะครับอ่าขับรถจักรยานยนต์ของตัวเองนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะ ไม่ใช่รถกระบะนะครับ อ่าไม่จำกัดเพศนะครับ มีใบขับขี่ มีความสุภาพรักงานบริการนะครับ ลักษณะงานเข้าทำงาน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ส่งของให้กับลูกค้า Makro นะครับ ในระยะทางไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ การแต่งกายจะต้องมีเสื้อคลุมบริษัทหรือเสื้อโปโลนะครับ กางเกงสีสุภาพไม่ขาดนะครับ รองเท้าผ้าใบหุ้มส้นนะครับ การันตีรายได้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อวันขั้นต่ำนะครับผม แต่ถ้าเกิดมีงานชิ้นที่ สิบหก นะครับ อ่าจะได้เพิ่มชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าล่วงเวลาให้นะครับ อยู่ประจำอยู่ที่สาขาลาดพร้าวจรัญสนิทวงศ์แจ้งวัฒนะครับอ่าใครมีมอเตอร์ไซค์ลองดูก็ได้ครับงานแมคโครอาจจะดีก็ได้นะครับผมก็ไม่เคยวิ่งเหมือนกันนะนะครับ โอเคงานสุดท้ายนะครับผม งานสุดท้ายอันนี้เป็นงานขับรถส่วนกลางนะครับ ก็ใครที่ไม่มีรถเนาะแล้วก็อยากจะทำงานนะครับ ขับรถอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ งานขับรถส่วนกลางนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มีเบี้ยขยันให้ หกพัน บาทถึง หนึ่งพัน บาท เบี้ยขยันเนี่ยส่วนมากจะเป็นเบี้ยที่เราจะได้ต่อเมื่อเรามาทำงานไม่ขาดไม่ลาไม่สายประมาณนี้นะครับ ถึงจะได้ มีค่าอาหารให้ สองพันห้าร้อย บาท มีค่าเดินทาง หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีค่ากิโลเมตรให้กิโลเมตรละหนึ่งบาท นี่ถือว่าได้ หลายหลายทอดหลายต่อเลยเนี่ย ถือว่าได้เยอะนะครับ โบนัสนะครับ ประจำปีก็จะได้ หนึ่งถึงสาม เดือน อ่า สองถึงสาม เดือนแล้วแต่ประกอบการนะครับ โอ ที คำนวณตามกฎหมายนะครับ ซึ่ง โอ ที เขาบอกว่าไม่ค่อยมีนะ พักร้อนมีให้ตามสิทธิ์นะครับ หกถึงสิบสี่ วันนะครับผม ถ้าเกิดมีวันเหลือคืนเป็นเงินให้ด้วยนะครับ ถือว่าสวัสดิการดีนะครับเนี่ย ประกันสังคมนะครับ มีให้ตรวจสุขภาพประจำปีก็มีนะครับ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะครับสำหรับอายุงานหนึ่งปีขึ้นไป ทำงานเพียงแค่จันทร์ถึงศุกร์เองนะครับ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็หยุดตามปฏิทินนะครับ ลักษณะงานคร่าวๆต้องทำอะไรบ้าง เขาจะมีรับเช็ควางบิล รับงานส่งงานซื้อของ มีรับนายญี่ปุ่นด้วยนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่านายญี่ปุ่นจะนานๆมาไทยทีนะครับ รถที่ขับเป็นกระบะ Toyota Hilux Revo นะครับ คุณสมบัติอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีเพศชาย พักอยู่บริเวณแถวรังสิตคลองหลวงคลองธัญบุรีปทุมธานีนะครับ รู้จักเส้นทางกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เขตอุตสาหกรรมต่างๆ สามารถใช้ Google Map ได้นะครับ โอเค ซื่อสัตย์ตรงเวลานะครับ ไม่ติดยาเสพติด พอจะสื่อสารภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่นได้นิดหน่อย ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ ส่งประวัติไปได้เลยที่อีเมลนะ อันนี้เขารับที่อีเมลอย่างเดียว ก็น่าจะเป็นของ เอช อาร์ นะครับ มารับ สมัครผ่านบริษัท มารับสมัครนะครับ ก็ผ่านระบบ เอช อาร์ เขาอ่าลองดูนะครับ ผมว่างานนี้น่าสนใจมากนะครับ อ่าคำนวณรายได้คร่าวๆกันดีกว่านะครับ สมมติเราได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เบี้ยขยัน หนึ่งพัน บาท ก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ค่าอาหาร สองพันห้าร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ บวกค่าเดินทาง อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ แล้วก็มีค่ากิโลเมตรเดินทางให้ด้วยนะครับ รายได้ก็เฉียดสองหมื่น นะครับ หรืออาจจะหมื่นปลายๆถึงสองหมื่นแล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่การทำงานของเรานะครับ น่าสนใจมาก ลองดูดีกว่านะครับ ผมว่าใครที่ไม่มีรถเนี่ยลองลองไปวิ่งดูก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็สิบงานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วน แล้วก็ได้งานทำกันทุกคนนะครับ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมช่วยดูงานพื้นที่ไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะได้งานลักษณะไหนเป็นพิเศษนะครับผม ผมก็จะพยายามช่วยดูให้แล้วกัน ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ครับ เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ